ขอต้อนรับน้องๆว่าที่ครูไทย พิธีมอบรางวัลแสดงความยินดี ว่าที่ครูไทยสู่ถิ่นกำเนิดรุ่น สอง และรุ่น สาม ขอเรียนเชิญคุณอภัยพรศรีสุข ผู้อำนวยการฝ่ายการพาณิชย์ แบรนด์ Oriental Princess บริษัท เอส เอส ยู พี ประเทศไทยจำกัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันขอเป็นตัวแทนแบรนด์ Oriental Princess นะคะ กล่าวต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ในพิธีมอบรางวัลพิเศษ มอบเกียรติบัตรให้กับน้องๆนะคะ ที่ได้รับเกียรตินิยมทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองนะคะ Oriental Princess เองเนี่ยเราเล็งเห็นถึงการที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทยนะคะ โดยที่เราได้มีโอกาสตอบแทนสังคมนะคะ สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน ให้ความสำคัญกับด้านการศึกษาขอบคุณนะคะ ที่พวกเรานั้นมีความตั้งใจดีนะคะ ในการที่จะส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้กับน้องๆรุ่นถัดๆไป ขอให้สร้างเส้นทางที่งดงามจากนี้และตลอดไปนะคะ